ชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ดูแต่ละส่วนนะของ แต่ละดวงดาวนะ อันนี้น้ำหนักบนโลกมนุษย์ครับ
ไม่ใช่อันนี้
94.36 ครับ
นี่คือน้ำหนักในนรกค่ะนรกนรกนรก
<laughs> ทีนี้เรามาเทียบกันนะครับ ที่ดาวพุธครับ
คุณอัตพงศ์คุณอัตพงศ์
โอ้35ครับ ดาวศุกร์85 ดวงจันทร์16 คือเรามาดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ในดาวเคราะห์ต่างๆนะครับ
ดวงจันทร์น่าอยู่ที่สุด ดวงจันทร์น่าอยู่ที่สุด
อ๋อ16อันนี้มันเด็กน้อยละ
นะดวงจันทร์น่าอยู่ที่สุด โลกไม่น่าอยู่แล้วตอนนี้
คุณจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่ออยู่บนดาวเคราะห์ดวงต่างๆ นี่คือเป็นช่วงนิทรรศการนะครับ สามารถชั่งน้ำหนักดูกันได้ครับ
ดู น้ำหนักเท่าไหร่ไม่ขึ้น